พลพรรคนักปรุง plus
เดี๋ยวเรามาทำตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็ รากผักชีนะครับ เราจะซอยนะครับ ย่อยทุกอย่างให้มันเล็กลงนะครับ จะได้ปั่นง่ายๆมันก็ขิงนะครับ ต่อมาหอมแดงนะครับ กระเทียมจีนครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใส่ในชามผสมเรานะครับ จากนั้นนะครับ ตัวเบสของน้ำหมักของเรานะครับ วันนี้ผมใช้เป็นนี่เลย McCormick Grill Mates นะครับ Brown Sugar ตัวนี้ก็จะเป็นซอสบาร์บีคิวนะครับสำเร็จรูปมีทั้งหมด 3 รสด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vintage Smokehouse นะครับ Chili and Pepper นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลย Brown Sugar แต่ละตัวเนี่ยก็จะให้รสชาติให้กลิ่นที่ต่างกันไปนะครับ ซอสตัวนี้เนี่ยสารพัดประโยชน์ครับ จะใช้หมักก็ได้ ใช้ผัดก็ได้ ใช้ย่าง ใช้ทา ใช้จิ้มได้หมดเลยนะครับ ใช้ประมาณ 100 กรัมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการแต่งรสชาตินะครับ ก็ง่ายๆเลยครับซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันพืชครับ แล้วก็แบะแซนะครับ แบะแซเนี่ยเราก็จะใช้ทำอาหารใช้ทำขนมได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เกิดความข้นหนืดความมันเงานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเพิ่มความหอมนะครับ ด้วยงาขาวคั่วลงไปอีกเล็กน้อยครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับ เล็กน้อยสีแดงนะครับ คนนะครับให้แบะแซมันละลายกับน้ำนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นครับเราก็จะทำการปั่นนะครับ ครับผมก็จะทำการกรองนะครับนี่ผมใส่พวกเครื่องเยอะหน่อยนะครับ มันก็เลยเป็นแบบหยาบๆเรียบร้อยนะครับ เราได้ตัวน้ำหมักของเราแล้ว ผมใช้เป็นส่วนสันคอหมูนะครับ วันนี้ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการหมักเอาไว้นะครับ อย่างต่ำๆเนี่ย24 ชั่วโมงนะครับ ยิ่งหมูชิ้นใหญ่ยิ่งต้องหมักนานขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวรสชาติเนี่ยก็จะอยู่แค่บริเวณผิวรอบนอกอย่างเดียวนะครับ ด้านในจะไม่มีรสชาติเลย นี่ก็เป็นหมูที่เราหมักไว้แล้วนะครับ ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการอบกันนะครับ หาถาดนะครับ ผมเอาเป็นกระดาษไขรองไว้ด้านล่างนะครับ มันจะได้ไม่เลอะเทอะมากนะครับทำความสะอาดง่ายหน่อย อันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบว่าปกติเลยแล้วก็แนะนำให้เอาไปย่างนะครับ จะหอมกว่า แต่ว่าถ้าเรามีเตาอบใช้เตาอบก็ได้นะครับ ใช้เป็นโปรแกรมย่างนะครับ ถ้าไม่มีโปรแกรมย่างใช้โปรแกรมพัดลม ถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นอบไฟบนไฟล่างปกตินี่แหละครับ โดยเราจะอบนะครับเป็นเวลา 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ แล้วทุกๆ 15 นาทีนะครับ เราก็จะเอาตัวซอสเนี่ยครับคอยทานะครับพลิกด้านทาพลิกด้านทานะครับ พอครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็จะปรับเตาอบนะครับไปที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียสนะครับ ทาซอสรอบสุดท้ายนะครับ อีกประมาณ 5-10 นาที หรือว่าจนกว่าซอสนะครับจะเกาะอยู่ที่ตัวหมูนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักหมูเอาไว้นะครับให้หายร้อนจัดๆนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็จะมาทำตัวน้ำจิ้มกันพริกจินดานะครับ ตอนนี้พริกเราก็แหลกดีแล้วนะครับตามด้วยกระเทียมครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการปรุงครับเกลือ1ส่วนนะครับน้ำตาลทราย2ส่วนนะครับน้ำมะนาวครับ4ส่วน นี่ก็เสร็จแบบง่ายๆแล้วนะครับยังไงลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับรับรองว่า BBQ จะไม่จำเจอีกต่อไปครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ